ส่วนเรื่องหวยทีนี้ เชิญท่านผู้ชมติดตามเพราะว่าตอนนี้โอ้โหนี่เข้มข้นมากเลยช่วงนี้นะเรื่องการแก้ปัญหาสลากแพลตฟอร์มขายเกินราคาเนี่ย รู้ทันคดีโกงวันพรุ่งนี้ นะ 18:10 น.หักเหลี่ยมหวยตอน พระรามแผลงสอน
พระรามแผงสอน
พระรามแผงสอนฮะนะการบังคับใช้กฎหมายปฏิบัติการหลังจากที่นายกสั่งการนะหน่วยต่างๆที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย ว่าไปตามผิด ถูกว่าไปตามถูกนะตามพยานหลักฐาน ทิศทางหลังจากนี้จะเป็นเช่นไรติดตามได้ เมื่อพระรามแผลงสอนเรื่องนี้
ค่ะ
และวันนี้มีความคืบหน้าฮะกรณี DSI นะได้มีการเรียก คุณน็อตนะ CEO กองสลากพลัส ไป ให้ข้อมูลในฐานะพยานก่อนนะ กำหนดออกมาก่อนหน้านี้วันที่ 13 มกราคมแต่วันนี้ฮะเวลาบ่ายโมงทนายความของน็อตกองสลากไปที่ศูนย์ราชการนะอ้างว่าจะไปขอข้อมูลก่อนจะได้เตรียมประเด็น ในวันมาชี้แจง คุณไตรยฤทธิ์เตมหิวงศ์ท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะวันนี้นี่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน นะให้ข้อมูลเพิ่มนะวันนี้ว่า เชิญน็อตกองสลากมาเนี่ย เบื้องต้นเนื่องจากว่า DSI ตรวจสอบพบกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดและพนันออนไลน์ มีพฤติกรรมฟอกเงิน แล้วเส้นทางการเงินเนี่ย จำนวนมากมายมหาศาลเลย โอนเข้าบัญชีชื่อตรง นะชื่อตรงของน็อตกองสลากและมีอีกหลายกลุ่มธุรกิจไม่ขอเปิดเผยนะ
อืม
เราได้ตรวจสอบนะแล้วจึงได้เรียกมาสอบปากคำให้ชี้แจงว่าเกี่ยวข้องยังไง แล้วไม่ได้มีแต่น็อตคนเดียวมีคนอื่นอีกด้วย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งเขาตรวจสอบอยู่ก่อน แล้วเขาเจอว่าอ้าวทำไมไปเข้าที่นี่ ผิดสังเกตนะเดี๋ยวลองฟังจากท่าน อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะฮะ
รับทราบประเด็น นะซึ่งการ ให้รับทราบประเด็นนี้ก็เป็นการให้ความเป็นธรรมเขาได้ไปเตรียมประเด็นมาชี้แจงในวันที่ 13 ตามนัดหมายนะครับ
สิ่งที่เราพบความเชื่อมโยงเนี่ยค่ะทำไมถึงต้องมีการออกหมายเรียกอะคะ
คือเรื่องนี้ เรามีคดีพิเศษ ในคดีอื่น ซึ่งเป็นเรื่องที่ใหญ่มากมันแตะกับเรื่องยาเสพติด นะครับแล้วก็ต่อมาเพราะว่ามีผู้เกี่ยวข้องเนี่ย ไปทำพนันออนไลน์ นะครับ แล้วปรากฏว่า หนึ่งในกระบวนการทำพนันออนไลน์ มาบอกได้ไหมว่าตัวม้านะ คนที่รับฟอกเงินเป็นตัวกลางฟอกเงิน ไปยังเส้นทาง ธุรกิจต่างๆไม่ใช่เฉพาะ เส้นทางนี้ มีอีกหลายกลุ่ม ซึ่งตอนนี้เรายังไม่เปิดเผยว่ากลุ่มไหนบ้าง แต่เพิ่นว่าพอมีชื่อมาแตะอย่างนี้นะครับแล้วก็ เพื่อ บูรณาการ กับกองสลาก ซึ่งตามข้อสั่งการนะ ว่าให้มีการดำเนินการตรวจสอบเนี่ยเราก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ต้องร่วมบูรณาการ ก็ เลยต้องดำเนินการมาขอรับทราบข้อมูลว่ามันมีเส้นเงินไปแตะได้ยังไง นะครับซึ่งมูลค่าก็ไม่น้อย
ไอ้ส่วนเส้นเงินที่ไปแตะเนี่ยมันแตะกับเบอร์บัญชีของคุณน็อตหรือว่าแตะกับเบอร์บัญชีของก่อนที่จะมาถึงคุณน็อตครับ
บอกได้ไหม บอกไม่ได้ครับ นะอันไหนบอกได้จะบอกนะครับ
แต่ลักษณะ
ก็รอหลังวันที่13
ความสัมพันธ์ก็คือมีเงินในส่วนที่อ้างว่าเป็นบัญชีม้าเนี่ยโอนเข้าไปหา ของบริษัทไอ้ ฉลากพัดเลยใช่ไหมท่าน
บอกได้ไหม อย่าจากกลุ่มผู้ต้องหาเลยเป็นเงินจากกลุ่มผู้ต้องหาเป็นเงินสีเทาอะว่านั้นเถอะ
ครับ
ครับโดยตรง
งั้นหมายความว่าพฤติการ
ซึ่งคนนั้นเนี่ยถูกออกหมายจับแล้วด้วย
หมายถึงว่าไอ้ตัวเจ้าของบัญชีที่ท่านระบุเนี่ยถูกออกหมายจับใช่ไหม
ถูกจับแล้วด้วย จับแล้วด้วยครับ
ข้อหาอะไรฮะตัวนั้น
ร่วมกันฟอกเงิน จากมูลฐานพนันออนไลน์ รับทราบประเด็น
ท่านผู้ชมฟังดีๆเมื่อสักครู่นะฮะ ท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยต้องชื่นชมคือท่านสุภาพมาก แล้วก็ให้เกียรติ เพราะว่าคุณน็อตตอนนี้ก็ยังไม่ใช่ผู้ต้องหา เพราะนักข่าวซักทีนี้ท่านก็เลยต้องตอบ ท่านก็ต้องถามก่อนบอกได้ไหม เพราะว่าเกรงว่ามันจะกระทบกับรูปสำนวนด้วย นะอันนี้ต้องชื่นชม แต่ว่าเมื่อพบท่านก็ต้องตรวจสอบนี่เป็นไปตามระบบกระบวนการนะ คือเวลา DSI ตรวจสอบ ไม่ว่าจะเป็นฐานความผิดค้ายาไม่ว่าจะเป็นพนันออนไลน์เนี่ยพอตรวจสอบการฟอกเงินเนี่ยมันเป็นมูลฐาน ทีนี้เงินมันไหลไปที่ไหนที่ผิดสังเกต อย่างกรณีเนี้ยท่านพูดเมื่อสักครู่เนี่ยจับความได้ว่า เงินเนี่ยไหลไปที่ คุณน็อตกองสลากจึงต้องเรียกมาชี้แจง
ค่ะ
เป็นจำนวนไม่น้อย รายงานข่าวก่อนหน้านี้บอกว่า42 ล้าน ยังไม่ยืนยันว่าตัวเลขเท่านี้หรือเปล่า นี่ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองนะ เงินที่ไหลเข้าไปเนี่ยคนที่เป็นคนโอนไปหรือส่งไปเนี่ยนะ เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับแล้วจับตัวได้แล้วด้วย ว่าเป็นเรื่องร่วมกันฟอกเงิน นะคนต้นทางของเงินเนี่ย โดนดำเนินคดีข้อหาร่วมกันฟอกเงินมีหมายจับแล้วก็จับได้แล้วด้วย ส่วนคุณน็อตยังเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ต้องมาชี้แจง ว่า เงินนี้เขาจ่ายค่าธุรกรรมอะไร เจ้าตัวก่อนหน้านี้บอกว่าอาจจะเป็นเงินไปซื้อหวยนะ ซื้อหวย42ล้านเลยนะ42ล้านเนี่ยแล้วพฤติการที่ไปยังไงทีนี้ไปหลายๆครั้งรวมกันหรือเปล่าถ้าไปหลายๆครั้งรวมกันก็อาจจะเป็นไปได้โอ้แต่มันจะมีใครซื้อหวย42ล้านนึกออกไหม
เออ
หรือจะเป็นไปกู้เงินหรือเปล่าที่บอกว่าเอาไปกว้านซื้อหวยอะ
อา
ใช่หรือเปล่าเราก็ไม่อาจไปคาดเดาได้ไง ต้องให้คุณน็อตนั่นแหละมาชี้แจงนะว่าตกลงเนี่ยเป็นเงินส่วนไหน แล้ว ตอนนี้คนนี้จับได้แล้วนี่
อืม
ก็แสดงว่าสอบปากคำแล้วนี่อันนี้ท่านไม่ได้พูดนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมก็ลองคิดดูแสดงว่าเขาสอบปากคำแล้วไอ้คนเนี้ย ไอ้คนต้นทางเนี่ย แล้วเขาให้การยังไงบ้างล่ะใครจะไปรู้ทีนี้ นะก็ต้องเชิญคุณน็อตเนี่ยมา ก่อนจะให้เจ้าที่บอกทนายบอกว่าผมจะถามนี่นะ1 2 3 4ผมมีข้อมูลอย่างนี้นะใครเขาจะบอกกัน เดี๋ยวก็จะ ไม่เป็นธรรม มันต้องเป็นธรรมทุกฝ่ายใช่ไหมฮะก็เดี๋ยวรอดูว่าเจ้าตัวจะไปชี้แจงยังไง นะซึ่งล่าสุดก็เห็นเล่าเรื่องผ่าน Facebook ของตัวเองแล้วล่าสุด ว่าเคยทำอย่างนั้นอย่างนี้มานะซึ่งก็เป็นเรื่องเล่าของคุณน็อตไง
ค่ะ
ก็ฟังทั้งสองฝ่าย อย่าเพิ่งไปกล่าวหาว่าที่เขากลั่นแกล้งเขาตรวจสอบมาก่อนแล้ว แล้วเรื่องแบบนี้มันกลั่นแกล้งไม่ได้ มันมีเส้นทางการเงิน แล้ว ที่บอกว่าเป็นพยานเนี่ยคืออย่างนี้ ปกตินี่คือการดำเนินการปกติของเจ้าหน้าที่กลับไปดูหลายๆคดี คดีเบนซ์เลสซิ่งนะที่โดนเรื่องฟอกเงิน
ค่ะ
คดีคนอื่นๆที่โดนเรื่องฟอกเงิน ตอนแรกเจ้าที่เขาก็จะต้องแจ้งในฐานะพยาน ในฐานะพยานเพื่อเรียกตัว มาให้ข้อมูล และพอให้ข้อมูลเสร็จปุ๊บถ้ากระจ่างเคลียร์ ชัดครบจบนะก็เรียบร้อยโปร่งใส
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเจ้าที่เห็นว่าอ้าว ขัดแย้งกับพยานหลักฐานที่เรามี ก็มีโอกาสจะกลายเป็นผู้ต้องหา อันนี้ขึ้นอยู่กับข้อมูลพยานหลักฐานไง เพราะฉะนั้น step นี้คือเป็นพยานนะก็ต้องรอดูคำชี้แจงของเจ้าตัว วันที่ 13 มกราคมนะ จะไปก่อนก็ได้ก็สามารถติดต่อเจ้าที่เข้าไปก่อนได้ นะแต่วันนี้ส่งทนายไป นักข่าว พยายามถามทนายความทนายความก็ไม่ให้สัมภาษณ์ บอกสั้นๆว่าคงต้องมาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกนะแล้ววันนี้ท่านอธิบดีไตรยฤทธิ์เนี่ยยังฝากบอกด้วยนะว่า บอกผ่านสื่อมวลชนว่า DSI ยืนยันนะ อย่าไปเชื่อคำแอบอ้างว่ามีการวิ่งเต้นอะไรต่อมีอะไรได้ DSI ทำหน้าที่ตามกฎหมาย นายกสั่งการคือเป็นการสั่งการตามกฎหมาย ไม่มีการมาบิดเบือนการทำงานของ DSI ได้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกองสลากปปงสำนักงานตำรวจแห่งชาติสรรพากรอย่างเงี้ยในการตรวจสอบทุกหน่วยงานต้องทำตามกฎหมายไปกลั่นแกล้งใครไม่ได้
อือฮึ
เจ้าที่กลั่นแกล้งนี่โทษหนักด้วยนะแล้วก็เรื่องวิ่งเต้น วิ่งเต้นไม่ได้เด็ดขาด
ค่ะ
DSI เนี่ยประกาศเลยนะอันนี้คือวันนี้นะฮะน่าสนใจมาก แล้วก็ล่าสุดเพิ่มเติมวันนี้อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา ได้มีการเปิดเผยฮะว่ากำลังตรวจสอบอะไรอยู่แล้วตอนนี้
คือทางด้านของคุณวุฒิไกรลีวีรพันธ์นะคะท่านอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยท่านบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางกรมทรัพย์สินทางปัญญากำลังตรวจสอบกองสลากพลัสว่าเข้าข่ายละเมิดลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้าหรือไม่มันมีเรื่องของการออกแบบเครื่องหมายการค้าออกแบบลอกเลียนกันหรือไม่ซึ่งกรณีนี้เนี่ยทางกรมได้รับเรื่องมาแล้วแล้วก็ดำเนินการทันทีนะคะซึ่งท่านบอกว่าการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยจะเอามาเปรียบเทียบกับข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องซึ่งคิดว่าไม่นานค่ะอาทิตย์หนึ่งน่าจะรู้ผลภายในวันศุกร์ที่ 13 มกราคมนี้เนี่ยจะได้คำตอบแน่นอน
ครับ คือท่านบอกว่าอย่างนี้ การประชุมที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลท่านผู้ชมจำได้ไหมครับเมื่อวานนี้ที่นักข่าวท็อปนิวเนี่ยไปติดตามข่าวเนี่ย เป็นการประชุมในวาระการพิจารณาหาทางจัดการกับปัญหาการขายสลากผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ผิดกฎหมายเนี่ย พันโทหนุนสันสนาคมผอ.กองสลาก ทำหนังสือถึงกรมทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อให้รวบรวมหลักฐานแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งหมด ว่าจะมีส่วนใดที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินทางปัญญา ประเด็นเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์ เครื่องหมายทางการค้าและการออกแบบหรือไม่ ตอนนี้กรมได้รับเรื่องมาจากใครรับเรื่องมาจากผอ.กองสลากนั่นแหละ
อืม
กำลังเร่งดำเนินการตรวจสอบฮะ เพราะฉะนั้นเป็นปมไหนอย่างไรตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผย
ค่ะ
แต่ที่น่าสังเกตเนี่ยมันจะเป็นปมไหนได้บ้างล่ะนะเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา กองสลากพลัสเนี่ยก็มีแพลตฟอร์มใช่ไหม
อืม
แล้วก็มีโลโก้
อ่า
ที่เราเคยนำเสนอว่าโลโก้เอ๊ะมันคล้ายๆกับของกองสลาก
เออ
แล้วแถมเป็นกิจการที่แข่งขันกันด้วยนะ
ค่ะ
แข่งขันโดยที่ไปเอาสลากของกองสลากมาขายนะโดยที่ไม่ได้เป็นคู่สัญญากองสลากแต่ยอดขายยังมาเลยแล้วเกทับบับแหลกกองสลากเลย
แล้วโลโก้อีกอ่ะ
นะ หรือจะเป็นอันไหนเราไม่รู้ไงเนี่ยโลโก้มันจะคล้ายไหม
เออ อ
มันจะเข้าข่ายหรือเปล่าเราไม่รู้
ืม
หรือจะเป็นเรื่องอื่นนะ
อืม
อันนี้เดี๋ยวรอดูนี่อีกปมหนึ่งละ
ค่ะ
นะ น็อตกองสลากนี่ได้โพสต์เรื่องนี้ด้วย เดี๋ยวนะกรมทรัพย์สินทางปัญญาสอบละเมิดลิขสิทธิ์สลากดิจิตอล ท่านครับผมโดนลอกการบ้านครับ ตอนนี้รออย.มาตรวจสอบขนมจีนน้ำยาผมอีกหน่วยงานครับนะคือแกประชดแกบอกว่าตอนนี้แกถูกตรวจสอบเยอะ นะแกเอากราฟิกของกรุงเทพธุรกิจขึ้นไปDSI สอบแหล่งที่มาของเงินปปง.สอบเส้นทางฟอกเงินกรมทรัพย์สินทางปัญญาสอบละเมิดลิขสิทธิ์สลากดิจิทัล สรรพากรสอบการเสียภาษีสคบ.สอบการขายสลากเกินราคา
อืม
แกก็เลยประชดให้อย.มาตรวจขนมจีนน้ำยาผมอีกหน่วยงานไหมครับ
เออมาเลยมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
นะ <laughs> คือไม่ต้องหรอกแค่นี้ก็ชี้แจงเจ้าหน้าที่เขานะว่ามันเป็นยังไง
<chuckles>
แต่ข้อเท็จจริงก็คือสลากพลัสเนี่ย แพลตฟอร์มที่เขาขายเนี่ยเขาเริ่มก่อนสลากดิจิตอลนะ
แอปเป๋าตังอะนะเขาเริ่มก่อน
เขาเริ่มผ่านก่อนเป๋าตัง
อ่า
แต่ มันไม่ใช่เป็นนวัตกรรมเหมือนสตีฟ จ็อบส์เหมือน
อา
มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กอะไรที่ไปพูดมันไม่ใช่ก็แค่ไปรวบรวมกว้านซื้อหวยมาขายผ่านแพลตฟอร์ม
ค่ะ
ในราคาแพงขึ้นเท่านั้นเองนะฮะ พูดซะดูเท่เลยนะนี่คุณน็อตกองสลากไปชี้แจงเขาเถอะนะส่วนขนมจีนเอาไว้ให้คนที่ถูกหวยนะ กองสลากพลัสอีกปมหนึ่งเรื่องภาษี วันนี้แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าสรรพากรได้ไปตรวจสอบ พบว่าเบื้องต้นค้างภาษีอยู่300 ล้าน นะ300 ล้านฮะนะของกองสลากพลัสนะ
อืม
แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยก็ตรวจสอบเช่นกันไม่ใช่ไม่ตรวจสอบฮะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแล้วก็ล่าสุดวันนี้มีภาคประชาชนฮะ บุญถาวรปัญญามณีโชติ โพสต์เฟซบุ๊กว่า 9 มกราคมดีเดย์แจ้งจับ CEO น็อตณสภ.เมืองเลยจังหวัดเลยเจอกันครับ โพสต์อย่างนี้เลยนะ
อืม
นักข่าวท็อปนิวก็เลยอ้าวทำไมโพสต์อย่างนี้ล่ะนะเจ้าตัวเป็นใคร ก็เลยติดต่อสัมภาษณ์ฮะ สอบถามดูว่าไปแจ้งความเรื่องอะไรเขานะ คุณบุญถาวรบอกว่าไม่ได้รู้จักกับน็อตเป็นการส่วนตัวเลย แต่เหตุที่จะไปแจ้งความ เนื่องจากว่าประธานเครือข่ายชมรมผู้ค้าลอตเตอรี่รายย่อยจังหวัดเลย เคยรู้จักเคยทำงานด้วยกันเขาไปยื่นหนังสือต่อรัฐบาลวันก่อนที่เห็นข่าวใช่ไหม
ค่ะ
ไปยื่นนะให้มีการตรวจสอบที่มาที่ไป ของเงินนะที่ใช้กองสลากพลัสในการทำธุรกรรมเนี่ยนะ ลักษณะของการโพสต์ข้อความเนี่ย นะมันมีผลที่ทำให้ต้องไปแจ้งนะเอาเดี๋ยวลองฟังคุณบุญถาวรเนี่ยเปิดเผยยังไงกับนักข่าวท็อปนิวฮะ
เพราะสาเหตุอะไรที่ไปแจ้งความ ดำเนินคดีกับน็อตครับ
คือด้วยที่ประธานเครือข่ายชมรมผู้ค้า ลอตเตอรี่รายย่อยนะครับเมืองเลยเนี่ยหรือสจโก้นะครับจิรศักดิ์น้อยกำเป็นพวกกัน ก็เป็นอดีตว่าที่ผู้สมัครสสนะครับพรรคที่เคยทำงานร่วมกัน เขาก็ไปยื่นคำร้องต่อรัฐบาลให้ตรวจสอบบริษัทหรือผู้ค้าลอตเตอรี่เนี่ยผ่านแพลตฟอร์มนะขายลอตเตอรี่ผ่านแพลตฟอร์มเนี่ยให้ตรวจสอบว่าได้มายังไงฟอกเงินไหมอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ มันก็เผอิญว่าคุณน็อตเนี่ยได้นำหนังสือ ที่ทาง คุณจิรศักดิ์เนี่ยหรือสจโก้เพื่อนผมเนี่ยไปเสนอต่อรัฐบาลเนี่ย ไปลงใน Facebook เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2565 ว่ามีสจคนหนึ่งเคยเป็นลูกน้องเอาเงินเข้าไป 4-5 ล้าน นะครับแล้วจะหาหวยให้แต่หาให้ไม่ได้ ก็มีข้อความนะครับ ลักษณะเป็นการใส่ความเพื่อนผมนะก็คือทำให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงนะครับเป็นการโฆษณาเราก็จะแจ้งความดำเนินคดีข้อนี้นะครับประมาณนี้
เพราะ
เนี่ยแล้วก็นอกจากนี้เจ้าตัวเองเนี่ยยังย้ำนะฮะว่า คือสลากเนี่ยห้ามขายเกินราคาก็คือห้ามเกิน80 บาท
ค่ะ
นะ นั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว แต่ถ้าจะใช้วิธีว่าคิดค่าบริการอีก20 บาทเป็นการใช้ช่องว่างกฎหมายนะซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ลองไปฟังเพิ่มเติมจากคุณบุญถาวรนะฮะ
แต่ตัวแทนเนี่ย ทำการเพิกเฉยต่อเงื่อนไข คือนำลอตเตอรี่ที่ได้เนี่ยโควต้าของตัวเองไปขายให้กับผมบอกตรงนะฮะพวกนี้คือเป็น ของกองสลากนะครับพวกนายทุนเนี่ย มากว้านซื้อเสร็จแล้วก็ไปขายเกินกำลังเกินราคา80 บาทจริงๆเนี่ยเราต้องตรวจสอบว่าคุณน็อตเนี่ยเขาไปซื้อมาจากโควต้าของใครบ้าง ถ้าหากคนที่ขายให้เขาเนี่ยถือว่าไม่ได้ขายด้วยตนเองก็คือเป็นกรณีที่ขายผิดเงื่อนไข นะฮะขายยกเล่มขายอีกทอดหนึ่งเนี่ย ไม่ได้ขายให้ผู้บริโภคโดยตรงเนี่ยก็ถือว่า ผิดเงื่อนไขต่อกองสลากก็ต้องยกเลิกไม่ให้เป็นตัวแทนตัดไปเลยก็หาคนใหม่มาที่นิสัยดีทำตามเงื่อน
เดี๋ยวก็รอดูนะฮะว่าถ้าไปแจ้งความจริงนะมันจะมีประเด็นข้อมูลมีหลักฐานอะไร ที่มีมูลหรือเปล่านะที่สภ.เมืองเลยนะฮะ ส่วนเรื่องของสลากดิจิทัลวันนี้ธนาคารกรุงไทยนะได้มีการเปิดเผย สลากดิจิทัลตลอดปี 2565 นะฮะ ผ่านแอปเป๋าตังเนี่ย ได้รับความนิยมต่อเนื่อง ขายหมดโดยตลอดนะ14 งวดปี 65 ทำมา เริ่มขายงวดแรก 16 มิถุนายน 65 นะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 65 เนี่ยทำสถิติหมดเร็วที่สุดเลย 7 ล้านฉบับนะ แล้วก็หลังนั้นก็ขายต่อมาเรื่อยๆข้อมูลที่น่าสนใจก็คือว่ามีคนถูกรางวัลทั้งหมด 890,000 คน
อืม
นะสลากที่ถูกรางวัลทั้งหมด 2,200,000 ใบเฉลี่ยเนี่ยถูก 157,142 ใบต่องวดนะฮะ เป๋าตังมอบโชคไปแล้ว 7,500 ล้านบาท
เออ
เฉลี่ยถูก 542 ล้านบาทต่องวดนะที่ซื้อผ่านเป๋าตังกันเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ นี่948 ล้านบาท จำนวนเงินจำนวน158 รางวัลนะ
เออนี่รางวัลที่1นะ
เฉพาะรางวัลที่ 1โอกาสเป็นเศรษฐีใหม่ปีกระต่ายอาจเป็นคุณ
เออ มันต้อง
โฆษณา
มีเราบ้างแหละ
นะซื้อบ้างหรือเปล่าล่ะ
<chuckles> ซื้อแต่ไม่เคยถูกเลย
อันนี้ข้อดีคือมัน80 บาท
ค่ะ
ซื้อกี่ใบก็80 บาทข้อเสียก็คือซื้อไม่ทันชาวบ้าน
ค่ะหมดก่อน
แล้วก็ใครที่ชอบเล่นชุดเนี่ยนะ มันไม่เยอะเท่าของเอกชน
พวกเลขสวยๆนะ
พวกเอกชนเนี่ยเขาไปทุ่มกว้านซื้อมาไง
เออ
เห็นไหม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจทิ้งท้ายก่อนจะพักกัน เรื่องของการหาผลประโยชน์จากการขายสลากเกินราคาเนี่ย มีคำพิพากษาศาลฎีกา คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 577/2567 2561 คดีนั้นมันเป็นคดีเป็นประเด็นอื่นไม่ใช่การซื้อขายแล้วผิดโดยตรง
ค่ะ
นะแต่ศาลฎีกาวางแนวทางเอาไว้ว่า ผลประโยชน์ ที่ได้จากการจำหน่ายสลากกินแบ่งเกินราคาที่กำหนดในสลากเนี่ย เป็นผลประโยชน์ที่ได้สืบเนื่อง จากการกระทำความผิด ฐานจำหน่ายสลากกินแบ่งเกินราคาที่กฎหมายกำหนด
อืม
มาตรา 39 นะ แล้วประกอบกับการกระทำของโจทก์ในคดีนั้นเนี่ยมีลักษณะส่งเสริมให้ผู้อื่นกระทำผิดฐานจำหน่ายสลากกินแบ่งเกินราคาที่กำหนดด้วย นะศาลจึงชี้ตรงนี้ว่ามันเป็นผลประโยชน์ที่ได้มาเนี่ยโดยไม่ชอบอะนะ อันนี้คือแนวทางที่ศาลฎีกาวางไว้ในคดีที่คำพิพากษาฎีกาที่ 577/2561 เพราะฉะนั้นที่พยายามจะอ้างว่า ใครมีเงินก็ไปซื้อลอตเตอรี่มาขายต่อได้นะแล้วก็เหมือนสินค้าทั่วไปอะบวกค่าบริการอะไรไป มันไม่ได้ นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่ต้องติดตามดูอย่ากระพริบตาปฏิบัติการปราบหวยขายเกินราคาโดยเฉพาะในแพลตฟอร์มหลังจากนี้ติดตามได้ที่นี่ Top News นะฮะ